ใครว่าคุณเนยไม่น่ารักตี ตีเลย หนูน่ารักค่ะ <laughs> ใครจะว่าหนูไม่น่ารัก หนูไม่สนใจค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูน่ารัก เฮ้ เน็ตหลุดเหรอคะ มายังอ่ะ มายังอ่ะ มายัง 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 ถ้ามาแล้วบอกด้วยนะ ดูสิ ดูสิ มาแล้ว ตอนที่ตอนแรกอะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยค่ะ รอบแรกอะ พออันนี้เน็ตไม่เพราะฝนตกแน่เลยที่บ้านหนูฝนตกเองแหละคนไม่ต้องเสียใจนะคะ มาแล้วแต่ไม่ชัด <laughs> เฮ้ย เริ่มชัดแล้ว มาแบบเก้าบาท <laughs> ทุกคนน่าจะชินแล้วนะคะ กับการดูไลฟ์หนูที่ไม่ค่อยชัด ทุกคนเบื่อไหมคะ เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา ใจเย็นใจเย็นนะคะที่รัก รอแป๊บนึงนะคะ ที่รักเรารอได้ <laughs> รอเน็ตเร่งเครื่องก่อน ใช่ค่ะ ถ้าชัดแล้วบอกด้วยนะคะ มองไกลๆก็ชัดอยู่ ต้องไกลๆ กินข้าวแล้วเหรอคะ ยังไม่กินค่ะ ความคิดถึงของหนูที่มีต่อทุกคนน่ะ มันชนะการกินข้าวของหนูนะคะ หนูจะไม่กินข้าวจนกว่าหนูจะได้มาเจอทุกคนค่ะ ชัดยัง ความรักของเราอะชัดยัง